ตอนนี้ Chelsea ของเราก็อยู่อันดับที่ห้า อือหือแต่แข่งน้อยกว่าอาร์เซนอลหนึ่งนัดโอ้โหมีสิทธิ์เบียดอาร์เซนอลนะตอนนี้ ส่วนอันดับหนึ่งและอันดับสองที่แย่งกันก็เป็นแมนซิตี้และลิเวอร์พูล โอ้โหที่หกสิบห้าแต้มเดือดหัวตารางเนี่ย แย่งกันมัน อัมราบัต อัมราบัตลูกนี้ ฉีกกระชากมาทางกราบซ้ายเอ้ยมาถึงกานาโชกานาโชได้ล่อเป้าโอ้โห อะไรวะ ลูกเตะมุม เล่นสั้นลูกนี้ให้บูโน่เฟอร์นันเดสบูโน่ฝากมาที่ฮอยลุนให้บูโน่อีกครั้งหนึ่ง บูโน่ย้อนไม่มีช่องยังไงยึกยักหาช่องให้เพื่อนตกเข้ากลางมาลูกนี้กานาโชโอ้โห หนึ่งศูนย์ไปเลยครับผู้มาเยือน อะไรวะ โอ้โหเจอย้ำทางรีเจมลูกนี้ไปไม่เป็นเลยครับ โตริโบกับรีเจม มาดูเก้ฝากมาที่โอกาฟอหลุดมาลูกนี้ของเอนโซปั่นด้วยซ้ายโอ้โหเบาเกิน ย้อนมาที่โอกาฟอให้มาดูเก้อีกครั้งหนึ่ง เอ็นคูคูเก็บตกได้ยังไงเอ็นคุมคูให้มาลูกนี้เอนโซเอนโซพาบอลมาเองเอนโซยังไงพลิกเข้าขวาลูกนี้ปั่นด้วยขวาไม่ผ่านโอนาน่าโอ้โห เอ็นคุณคูฝากมาที่โอคาฟอร์ โคตรแน่นเลยว่าแมนยู ลูกนี้แหละ ล้ำหน้าโอ้โห เฮ้ยอันตรายแอนโทนี แอนโทนีลูกนี้พามา ย้อนขึ้นมาก่อนที่วานบิสกาเล่นกับแอนโทนีไม่ล้ำหน้าลูกนี้หลุดมายังไงตอกส้นมาที่ฮอยลุนโอ้โห แอนโทนี โอ้ ลูกนี้ทำดีครับแอนโทนี ตอกส้นลูกนี้เรียกว่าหลงกันเป็นสองสามตัวฮอยลุนก็ซัดขวาเข้าไปโอ้โหคมจัด เอาหน่อยเว้ย Chelsea แจ็คสัน ยกมาให้โอกาฟอร์ลูกนี้โอ้โหพาบอลไปเร็วเอาไงโอกาฟอร์หันเพื่อนไม่มีลุยมาเองยิงโอ้โห พาเมอร์ฝากมาที่โอกาฟอร์ ให้แจ็คสันลูกนี้เห็นพาเมอร์วิ่งเติมมาสวยพาเมอร์มีโอกาฟอร์ข้างในไหลมาง่ายๆลูกนี้โอกาฟอร์ซัดได้ซ้ายโอเค มาตีไข่แตกของเจ้าบ้านตามมาเป็นหนึ่งประตูต่อสอง โอ้กว่าจะยิงได้ กระชากลูกนี้สวย มูริตพิวพิวมาครับมูริตฝากมาที่โอคาฟอร์พิงสวยมาให้แจ็คสันแจ็คสันไปไม่ได้ย้อนมาฝากมาที่โอคาฟอร์โอเค โอ้โหตีเสมอสองสองได้ โอ้ยตรงนี้ดิวะ เนียนเลยนะมึงก็ดู สะใจครับสะใจ โอ้ยแจ็คสัน ถือว่าตัดสินใจดี หันมาแล้วพลิกคืนให้โอคาฟอร์ลูกนี้ สวยงาม เฮ้ยหอยลุ้นสวยโตริโบตัดบอลได้ลูกนี้ชีเวล ชีเวลฝากมาที่มูริตมูริตเห็นเพื่อนยังไงฝากมาที่พาเมอร์ลูกนี้โอคาฟอร์เห็นแจ็คสันด้านในตกเข้ากลางมาแจ็คสันซัดเรียบร้อยโกล โอ้โหตัวเปลี่ยนเกมคนนี้ แจ็คสัน ส่งหน้าคู่ลงมาได้ผลครับ โอ้โห ป้ายซ้ายง่ายๆลูกนี้เข้าไปแจ็คสัน เคลียร์บอลลูกนี้ก็ แม็กไกวย้อนมาที่คาเซมิโร่ ยังไม่หมดเวลา ระวังมาติเนสฝากมาที่วันบิส ผู้ตัดสินเป่าจบเกมโอ้โห Chelsea ของเรา พลิกแซงแมนยูชนะเฉยโอ้ย เฮ้ยสะใจครับสะใจ ถึงเข้าไปปลอบเพื่อนเลยครับแม็กไกวโอยาซาบาว นี่ยังกากอยู่นะไอ้หนู แต่ลูกนั้นตอกส้นหลุดกันเป็นแผง ตอนนี้ Chelsea ของเราก็ขึ้นมาเป็นอันดับที่สี่มีคะแนนเท่ากับอันดับห้าอาร์เซนอลอยู่แต่ลูกได้เสียเราดีกว่าพอสมควรโอเค ส่วนอันดับหนึ่งก็ยังเป็นลิเวอร์พูลโอ้โหมาแรงจริงๆครับลิเวอร์พูล เกมกับเชฟฟิลด์ ชีเวล เติมสูงให้ชีเวล เอ็นกุดคูไหลมาลูกนี้เอนโซโล่งเลยยิงลูกนี้เรียบร้อยโอ้โห มาดิครับ ความมั่นใจกำลังมาที่ของเรา เติมมาสวย ไหลโล่งๆลูกนี้ของเอ็นกุนคูโอ้โห มาอีกครั้งหนึ่งของ Chelsea พาเมอร์พาเมอร์ยึกยักโอ้ยให้สวยฮะลูกนี้เอ็นกุนกูไหลมาโอ้โหโอคาฟอร์ไหลเบา เอนโซ เอนโซยังไงออกด้านข้างมาสวย สเตอร์ลิงสเตอร์ลิงเอาบอลลง ฝากมาที่เอ็นกุนคูพลิกให้เอนโซลูกนี้เข้าซ้ายเรียบร้อยเอนโซ โอ้โห บทจะคมก็คมคม นึกว่าจะยิงขวานะครับลูกนี้ที่แกยิงซ้ายเฉย ดันคมอีก ลุยมาลูกนี้ของเชฟฟิลด์ เฮ้ยอันตรายดีอาร์ตพลิกลูกนี้ตกกลางมาอุ้ยมาถึงบาดอกอุ้ยจีเวล เอนโซฝากมาที่พราเมอร์โยกมาลูกนี้โอ้คาฟอร์อุ้ยเบียดกับโฮเกตอย่างได้อยู่ครับไคเซโดมาให้เอนโซโอ้โห รีเจม รีเจมพาบอลขึ้นติดขัดนิดหน่อยแต่ยังได้อยู่โอ้โหเสียบลูกนี้ มีคนหัวร้อนจัน เฮ้ยไม่เล่นบอลเลย เอนโซมาที่พราเมอร์ ลูกนี้หลุดมาแจ็คสันโอ้โห บทจะคมก็คมคม ลูกได้มุมลูกนี้รีเจม เปิดเข้าไปแจ็คสัน เฮ้ย ยังจะเอาต่อครับ Chelsea พาเมอร์เปิดมาลูกนี้แจ็คสันฟาดไม่ผ่าน อุ้ยเปิดเข้ามาลูกนี้โตริโบสวย เฮ้ย ยังไม่ยอมครับนอบูดซัดดีกว่าอุ้ย ผู้ตัดสินเป่าจบเกมโอ้โห ชนะไปศูนย์ประตูต่อสองครับลูกทีมของโค้ชซากาโมโตะ ยังคงฟอร์มร้อนแรงต่อเนื่องอยู่ โอ้โหเก็บแต้มรัวๆช่วงนี้ อืมพิตโตวิกน้อยใจเจอเมินจากโคซากาโมโตะ โอ้โหมันได้อีกแล้วว่ะโอคาฟอร์ ส่วนซานเชสก็ happy กับ Chelsea ช่วงนี้ข่าวข่าวทีมเราก็จะประมาณนี้นะ เฮ้ยจัดการบริหารนักเตะยุ่งยากจริงๆเกมกับเอเวอร์ตัน อุ้ยโอคาฟอร์ไปไม่ได้พลิกมาก่อนฝากมาที่คูคูได้ยากยกมาลูกนี้มงชงมาโอคาฟอร์ให้พาเมอร์ยังไงเอนโซเรียบร้อยเอนโซโอ้โห อู้ไปมาพี่แกจะยิงเยอะเกินไปแล้วนะเนี่ย เติมมาที่ว่างดีชิบหายเอนโซ เอ็นคุณครูได้อยู่ ป่ามาที่พาเมอร์ลูกนี้ยึกยักขาช่องโอคาฟอร์ไหลมาที่เอ็นคุณครูโอ้ย อืมนี่โฟกัสโฟกัส โอ้ยยึกยักลูกนี้ของพาเมอร์สวยงาม เน้นล่อเน้นๆอย่างนี้ก็ไม่เหลือแล้วครับเอ็นคุณครู เอ็นคุณครูอีกครั้งหนึ่งยังไง ออกด้านข้างมาที่มาดูเอเก้ เห็นเพื่อนในกรอบโยกมาลูกนี้เอนโซมงโอ้โห อยู่ทุกที่จริงๆครับคนนี้โอ้โห สามศูนย์ไปแล้วเอนโซเหมาสอง ลูกรักมาดูเอเก้วางบอลแม่นซะเหลือเกิน สวยไคเซโดให้มาดูเอเก้ลูกนี้แจ็คสันให้มาดูเอเก้ ประดวน ดวลด้วยความเร็วยังไงก็ชนะมาดูเอเก้โตเข้ากามา แจ็คสันยังไงเรียบร้อยโอ้โห คิดอยู่ว่าจะส่งหรือไม่ส่งดี ยิงเองก็เข้าเฉยลูกยากๆเข้าไปหมดเลยวะไอ้หมอนี่ ยิงผ่านบล็อกสองสามคนตรงนั้น โอ้โห ผมจัดจังหวะนี้ ดันจูมา เดลี่ลี่มาลูกนี้แฮร์รี่สันโอ้โหเอา จุดโทษโอ้โหเข้าช้าโควิล อือเรียกว่าไม่เข้าช้าละเน้นเน้น ดันจุมมามาโอ้โหเซฟไม่ได้ซานเชส ตีไข่แตกของเจ้าบ้านถือว่าเป็นของขวัญ เขี่ยลูกนี้บอลอยู่ที่คาสเด ผ่ามาที่ไคเซโด รีเจมมาดูเก้เล่นกับรีเจมผู้ตัดสินเป่าจบเกมโอเค Chelsea ก็เก็บสามแต้มไปได้อีกนัดหนึ่ง โอ้โห ช่วงนี้เรียกได้ว่าก็มาถึงโค้งสุดท้ายของฤดูกาลแล้วก็มารอลุ้นกันว่าเราจะ ไปแชมเปี้ยนลีกได้หรือเปล่า อี พี นี้ก็ประมาณนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เจอกันใหม่ อี พี หน้า
Skill and movement was just too good for those defenders. It was a really good display.